เรื่องหนึ่งร้อยสี่สิบล้านเนี่ยคนว่ากันเยอะว่ามันไม่คุ้มมันไม่ได้อะไรต่าง
ต้องว่า อ่าลุย
แต่สุริยะยืนกระต่ายขาเดียวนะบอก
กระต่ายหรือหมา
<laughs> นะมันคุ้มมันตรวจนับได้เลยว่ารถยนต์บนถนนมันลดลงไปเนี่ยนะครับ
รถที่ไหนอ่ะ
เออนี่สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมให้สัมภาษณ์ถึงกระแสที่ถูกวิจารณ์เรื่องนโยบายขึ้นรถไฟฟ้าและรถเมล์ฟรีโดยย้อนถามนักข่าวว่าเขาวิจารณ์กันยังไงเหรอนะ
เขาบอกว่ามันไม่คุ้ม
ประชาชนก็ได้ประโยชน์ก็ happy กันหมดนะ
ใครอ่ะ
ผมไม่เห็นว่ามีประเด็นอะไรเลย
มี
นะนักข่าวบอกว่าเขาวิจารณ์ว่าเป็นการใช้งบประมาณที่แก้ไขปัญหาไม่ตรงจุดนายสุริยะบอกโอ้ยตัวเลขมันชัดเจนสำนักนโยบายจราจรและขนส่งเนี่ยมีกล้องวงจรปิดดูทั่วกทมเห็นชัดๆเลยว่ารถยนต์มันลดลง
เอ่อคือ ตัวเลขนะครับชัดเจนนะครับว่าหลังจากมีคนมาใช้รถไฟฟ้า ทาง สำนักนโยบายขายและขนส่งจราจรเขามี กล้องวงจร ปิดที่ของของกทมมีอยู่นะครับเขาก็ไปเช็คดูว่า รถยนต์นะครับ มีการ ใช้รถยนต์ลดลงหรือเปล่า คือตัวเลขชัดเจนนะครับว่า ในวันนั้นมีการใช้รถยนต์ลดลง เพราะแสดงว่าการที่เรามีใช้นโยบายนี้ ก็จะทำให้ ทางคนซึ่งขับรถเก๋งเนี่ยก็เปลี่ยนมาใช้เป็นรถไฟฟ้าครับ
หมายหมายถึงว่าคนที่ขึ้นเดิมคือมีกลุ่มใหม่มามาด้วยใช่ไหมคะ
เพราะว่าเราดูจาก ปริมาณรถยนต์ที่ใช้ นะครับว่าวันหนึ่งเท่าไหร่นะครับก็ปรากฏมีตัวเลขชัดเจนว่าลดลง ในวันที่เรามีการใช้รถไฟฟ้านะครับ
สุริยะบอกว่าตัวเลขมันชัดเจนสำนักนโยบายขนส่งจราจรเขามีกล้องวงจรปิด
อ่า
ของกทม เขาก็ไปเช็คได้ว่าใช้รถยนต์ลดไหมก็มีตัวเลขออกมาว่าใช้ลดลง
อืม
ก็แสดงให้เห็นว่าการใช้มาตรการนี้ประชาชนใช้รถส่วนตัวน้อยลงเจ็ดวันเอง เออแล้วถามว่ากลุ่มคนที่ขึ้นรถไฟฟ้าเป็นคนกลุ่มใหม่ไหมสุริยะบอกว่าดูจากปริมาณรถยนต์ที่ใช้เนี่ยตัวเลขมันลดลงนะก็เพราะว่ามีมาตรการใช้รถไฟฟ้าฟรีเจ็ดวัน
ไม่ตอบคำถามมาพูดแต่เรื่องรถรถรถอ่าพูดซ้ำๆ
พูดซ้ำพูดซ้ำก็มันโง่อะ
เป็นเทคนิคพูดซ้ำๆ
เออ
แล้วไอ้ร้อยสี่สิบล้านบาทที่ถูกวิจารณ์ว่าตำน้ำพริกละลายแม่น้ำเนี่ยนะทำไมไม่เอาเงินไปแก้ปัญหาให้ตรงจุดสุริยะบอกเฮ้ยมันต้องทำควบคู่กันไปนะการบังคับใช้กฎหมายด้วยแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องเฉพาะหน้าก็ช่วยลดฝุ่น พี เอ็ม ได้อย่างรวดเร็วเห็นไหมอาศัยลมช่วยเลยรวดเร็วเลย
เออเออ
เออนะ ส่วนจะมีการขยายมาตรการนี้ต่อไปหรือไม่นั้นเนี่ยขอรอให้ครบเจ็ดวันก่อนเพื่อประเมินตัวเลขนะครับคือต้องบอกว่า ไอการออกนโยบายนี้มาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า เนี่ย
ค่ะ
เป็นเทคนิคที่ฉลาด เพราะอะไร ยี่สิบห้า วันเสาร์
ค่ะ
ยี่สิบหก วันอาทิตย์ วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนส่วนหนึ่งที่เคยขับรถไปทำงาน
ค่ะ
ไม่ไปทำงานไง
ค่ะ
ก็เลยอยู่บ้านไง นะดูซีรีส์อยู่บ้านแบบพี่ปองเงี้ยไม่ต้องขับรถมาที่แนวหน้า
ค่ะ ค่ะ
เออเพราะฉะนั้นก็ไปเอากล้องนี่ไงมันลดลงเห็นไหม แต่ถามจริงๆเถอะแล้วบวกอะไรไหมสามวันนี้ตรุษจีนอีก
ค่ะ ค่ะ
อ่า ก็ผสมผสมกันไปพอถูถูไถไถแล้วเอามาบอกได้ว่าตัวเลขมันลดลง
ค่ะ
นะนี่นี่ใช้เลขฉลาดแกมโกง
ค่ะ
อ่า